สวัสดีครับ ผมดรอมรพลช่างสุพรรณหัวหน้ากลุ่มงานนวัตกรรมสีเขียว กองเคมีภัณฑ์และผลิตภัณฑ์อุปโภค กรมวิทยาศาสตร์บริการครับ วันนี้มีความยินดีครับที่จะแนะนำกลุ่มนวัตกรรมสีเขียวของเราครับ กลุ่มนวัตกรรมสีเขียวเนี่ยมีภารกิจในการวิจัยและพัฒนานะครับนวัตกรรมใหม่ๆ ที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เพื่อให้สอดคล้องกับเศรษฐกิจ บี ซี จี นะครับ วันนี้เป็นโอกาสดีผมอยากจะแนะนำนวัตกรรมที่เราพัฒนาขึ้นมา แล้วก็ ให้บริการกับ ผู้ประกอบการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับผู้ประกอบการนะครับ แล้วก็นวัตกรรมที่เรากำลังพัฒนาและก็วิจัยอยู่นะครับสองนวัตกรรมแรกที่ทางกลุ่มนวัตกรรมสีเขียวอยากจะนำเสนอแล้วก็พาท่านเยี่ยมชมนะครับ เป็นนวัตกรรมที่เราพัฒนาขึ้น แล้วก็ตอนนี้ใช้อยู่กับสถานประกอบการจริงทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยอยู่ประมาณมากกว่า ยี่สิบ สถานประกอบการนะครับ ก็คือเป็นนวัตกรรมเป็นระบบบำบัดน้ำเสียนะ อันแรกนะครับเป็นระบบบำบัดน้ำเสียจากการย้อมสีเส้นใยธรรมชาติ อันนี้เกิดจากโจทย์ปัญหาของผู้ประกอบการ โอท็อป นะครับ ผู้ประกอบการ โอท็อป โดยเฉพาะผู้ประกอบการ โอท็อป ประเภทพวกเสื่อกระจูด เสื่อกก หรือว่าแม้จะเป็นพวกย้อมผ้าไหม ผ้าฝ้ายนะครับ พวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยบางที่เขาย้อมด้วยสีเคมีครับ พอย้อมเสร็จแล้วเนี่ยผู้ประกอบการ โอท็อป ทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทิ้งน้ำเสียนะครับลงสู่สิ่งแวดล้อมโดยที่ไม่ได้รับการบำบัดนะครับ ก็จะทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมตามมา แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราเน้นเรื่องนวัตกรรมที่เป็นสีเขียว การสร้างผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในส่วนเรื่องของการบำบัดน้ำเสียก็จะช่วยผู้ประกอบการได้ครับ ทำให้เพิ่มมูลค่าสินค้าของเขาเป็นสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นั่นคือนวัตกรรมแรก อีกนวัตกรรมหนึ่งก็ตามมาครับ คือเตาชีวมวลมลพิษต่ำ เวลาย้อมสีครับ เวลาย้อมสีที่เขาจะย้อมสีเส้นใยธรรมชาติทั้งหลายเนี่ยเขาจะต้องใช้ฟืนในการย้อมตามต่างจังหวัดนะครับ ใช้ฟืนใช้ถ่าน ปรากฏว่าเขาใช้เตาที่ประสิทธิภาพต่ำควันจะเยอะครับ แล้วก็ให้ความร้อนน้อยนะครับ เราก็พัฒนาขึ้นมาให้ควันมีมลพิษต่ำแล้วก็ให้ความร้อน สูงขึ้นครับ
สวัสดีครับ ผมนายวิพัฒน์ทองอนันต์นะครับ เป็นนักวิทยาศาสตร์ปฏิบัติการนะครับ กลุ่มงานคุณภาพสิ่งแวดล้อม วันนี้ก็จะมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับการบำบัดน้ำเสียนะครับ จากน้ำย้อมสีเส้นใยธรรมชาตินะครับกรมวิทยาศาสตร์บริการเนี่ยได้วิจัยและพัฒนานะครับ ขึ้นมาเป็นสองขนาดนะครับ ก็คือมีขนาด ห้าสิบ ลิตร และ หนึ่งร้อย ลิตรนะครับ โดยการทำงานของระบบเนี่ยจะประกอบด้วยส่วนหลักสองส่วนคือถังกวนและตกตะกอนนะครับ และส่วนของกองตะกอนนะครับ ซึ่งระบบเนี่ยหลักๆก็คือการสูบน้ำเข้าไปนะครับ ในระบบถังกวนนะครับ เข้าไปแล้วทำการเติมสารส้มและคลอรีนนะครับ ลงไปในถังในอัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับ และทำการกวนด้วยความเร็วรอบสูงสุดเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยรอบต่อนาที เป็นเวลาประมาณห้านาทีนะครับแล้วหลังจากนั้นเมื่อครบเวลาที่กำหนด เราก็จะปรับความเร็วรอบลงครึ่งหนึ่งหรือประมาณห้าสิบรอบต่อนาทีครับกวนเป็นเวลาอีกประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็ปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ทำการรอนะครับเพื่อให้มันแยกชั้นระหว่างตะกอนกับน้ำใสครับเป็นเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงเราก็จะได้น้ำใสส่วนบนและส่วนตะกอนที่เป็นส่วนล่างนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเปิดวาล์วครับเพื่อจะปล่อยน้ำส่วนที่เป็นส่วนใสที่ได้การบำบัดแล้วออกสู่ธรรมชาติครับส่วนที่มีตะกอนนะครับส่วนด้านล่างเนี่ย เราก็จะปล่อยลงส่วนชุดกรองตะกอนด้านล่างนะครับซึ่งชุดกรองตะกอนเนี่ยจะมีหน้าที่ดักจับตะกอน ที่มีน้ำส่วนผสมของน้ำเสียผสมอยู่นะครับแล้วก็ปล่อยออกสู่ธรรมชาติโดยที่ตะกอนเนี่ยจะดักอยู่บนชั้นทรายครั้งหนึ่งครับ ซึ่งด้วยขั้นตอนง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับทำให้ เราช่วยในการรักษาสิ่งแวดล้อมได้ครับ
สวัสดีครับผมนายนิมิตภาลีนักวิทยาศาสตร์ชำนาญการนะครับกลุ่มงานนวัตกรรมสีเขียวนะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ การทำเตาชีวมวลมลพิษ ต่ำนะครับคร่าวๆนะครับโดยเตาชีวมวล มลพิษต่ำนะครับเราจะมีองค์ประกอบทั้งสิ้น สามส่วนด้วยกันนะครับคือหนึ่งส่วนที่เป็นฉนวน นะครับเพื่อไม่ให้ความร้อนออกมาข้างนอกสอง เป็นส่วนที่ ให้อากาศเข้าไหลเวียนนะครับภายในเพื่อให้การเผาไหม้ดีขึ้นนะครับและสามคือบริเวณที่เราใส่เชื้อเพลิงนะครับโดย บริเวณที่สาธิตให้ที่ให้เห็นนะครับก็คือจะมีองค์ประกอบลักษณะคล้ายๆกันแบบคล้ายๆแบบนี้นะครับโดยจะมีอากาศนะครับอากาศจะเข้าทางช่องล่างนะครับเพื่อเข้าไปไหลเวียน ภายในบริเวณที่เป็นช่องว่างให้เกิดการเผาไหม้เกิดสันดาปได้ดีขึ้นนะครับโดยเตาเนี่ย เวลาที่เรา ใช้งานจริงเนี่ยไฟอ่ะจะลุกได้ดีนะครับแล้วก็ให้พลังงานสูงครับผม
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอชนบท อ่า จังหวัดขอนแก่นครับ อยู่กับ อ่า โชติกาไหมไทยนะครับ อ่า อยู่กับท่านคุณ อนุวัฒน์ อ่า แก้วมาลานะครับ อ่า ที่ดูแลเรื่องของโชติกาไหมไทยนะครับ เป็น อ่า ผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จค่อนข้างมากในพื้นที่นี้นะครับ เป็นที่รู้จักกันดีนะครับ อ่า กรมวิทยาศาสตร์บริการเราอ่ะได้มาถ่ายทอดเทคโนโลยี แล้วก็มาติดตั้งระบบบำบัดน้ำเสียจากการย้อมสีเส้นใยธรรมชาติ แล้วก็ทำเตาชีวมวลมลพิษต่ำไว้ให้ วันนี้เรา คุยกับคุณอนุวัฒน์ครับว่าหลังจากที่เรามาถ่ายทอดเทคโนโลยีให้มาอบรมให้แล้วก็ทดลองใช้มาเนี่ย อ่า ไม่ทราบว่ามีประสบการณ์การใช้เป็นอย่างไรบ้างระหว่างระบบบำบัดน้ำเสียกับเตาชีวมวลมลพิษต่ำเราอะครับ
ครับผมสวัสดีครับอันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณกรมวิทยาศาสตร์และบริการนะครับ
ครับ ครับ
ที่ ให้การสนับสนุนเตาชีวมวลและก็เครื่องบำบัดน้ำเสีย อันดับแรกคือว่าเตาชีวมวลเนี้ยไฟจะแรงแล้วก็ควันไม่ค่อยมีนะครับ ทำให้การทำงานอ่ะ มันเร็วขึ้น
อืมหมายความว่า
น้ำจะเดือดเร็ว
อ๋อน้ำเดือดเร็วน้ำที่เราย้อมสีอะครับจะเดือดเร็วมากนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ประหยัดเวลาด้วยครับ
ครับแล้วก็ประหยัดฟืนประหยัดประหยัดเชื้อเพลิงเราด้วยควันก็จะน้อยนะครับ
ครับใช่ครับใช่ครับ ครับ
อืมครับผมแล้วตัวระบบบำบัดน้ำเสียล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
ตัวระบบบำบัดน้ำเสียก็คือเวลาผมย้อม ผมก็จะเอาไปลงถังแล้วก็ปั่น
ครับ
ตามอัตราส่วนที่ทางกรมวิทยาศาสตร์และบริการให้ผมมา
ครับครับครับ
ก็แล้วก็ปล่อย ผมก็จะมารดต้นไม้
ครับครับ
ส่วนกากมันผมก็เอาใส่ถุงทิ้งขยะตามปกติครับ
ครับครับงั้นคือก่อนที่เราจะมีระบบบำบัดเนี่ยเราก็ทิ้งทั่วไปเลยใช่ไหมครับ
ครับครับ
งั้นพอมีระบบบำบัดแล้วเราก็มั่นใจมากขึ้นนะครับพอน้ำที่ออกมาก็ค่อนข้างใส
ครับ ครับ
นะครับเอาไปรดน้ำต้นไม้ได้
ครับ
ตะกอนเราก็พิสูจน์แล้วนะว่าตะกอนน่ะมันไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรก็
ครับ ครับ
สามารถเอาไปทิ้งเป็นขยะทั่วไปได้นะครับ
ครับครับ
ก็ก็นับว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งแล้วก็ผมถ้าเกิดว่าเรามองในแง่ของการเพิ่มมูลค่าสินค้าเนี่ยครับ ตัวระบบบำบัดน้ำเสียกับเตาชีวมวลเนี่ยจะไปช่วยทางโชติกาไหมไทยเนี่ยเพิ่มมูลค่าทางสินค้าได้ยังไงเช่นเอ่อเอ่อทำให้เป็นอะไรนะครับเป็นเขาเรียกเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอะไรประมาณเนี้ยครับครับ
อืมครับผม ก็คือถ้าเราเวลาผมทำน่ะ ผมจะถ่ายไปให้ลูกค้าดูว่า
ครับ
เราอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ครับครับ
ที่กรมวิทยาศาสตร์และบริการให้ผมมาเนี่ย ก็คือเราจะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เขาก็มั่นใจในตัวสินค้าเราครับ
ก็เป็นการเล่าเรื่องราว story ที่ที่ไปที่มาของผลิตภัณฑ์ว่าเรา
ครับ
มีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างไรนะครับ
ครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับกรมวิทยาศาสตร์บริการเองนะครับเอ่อเราได้ถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับเอ่อเตาชีวมวลมลพิษต่ำแล้วก็ระบบบำบัดน้ำเสียจากการย้อมสีเส้นใยธรรมชาติเนี่ยในพื้นที่จังหวัดภาคใต้เนี่ยหนึ่งจังหวัดจำนวนสามกลุ่มและในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยตอนนี้เราถ่ายทอดแล้วสิบจังหวัดนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการทั้งหมด ยี่สิบแปด กลุ่มครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอนุวัฒน์มากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับมาถึงนวัตกรรมต่อไปนะครับที่จะพาทุกท่านเยี่ยมชมนะครับอันนี้เป็นระบบบำบัดน้ำเสียเหมือนกันนะครับแต่เป็นระบบบำบัดแปรรูปมะพร้าว
ครับผมครับ
ที่มาที่ไปของระบบนี้มาจากเกษตรกรในกลุ่มของจังหวัดสมุทรสงครามแล้วก็ราชบุรีนะครับมีปัญหาเรื่องน้ำเขาแปรรูปมะพร้าวเพื่อจะส่งโรงงานทำกะทิเนี่ยพอเมื่อเขาแปรรูปมะพร้าวเสร็จแล้วมันจะมีน้ำเสียเกิดขึ้นปรากฏว่าน้ำเสียเนี่ยปล่อยลงสู่แม่น้ำลำคลองที่เท่าที่ท่านทราบกันดีก็คือ ที่แม่กลองกับที่ราชบุรีมีตลาดน้ำใช่ไหมครับเมื่อเราทิ้งน้ำเสียลงไปเยอะๆก็จะมีผลกับคุณภาพน้ำนะครับนอกจากนั้นโรงงานที่เขาส่งผลิตภัณฑ์เข้าไปนะครับโรงงานใหญ่ๆก็อาจจะไม่รับผลิตภัณฑ์จาก โรงมะพร้าวหรือว่าผู้ประกอบการเล็กๆเพราะว่าไม่มีการจัดการสิ่งแวดล้อมเพราะโรงงานเขามีระบบของการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับก็เลยเป็นปัญหางั้นสภาเกษตรกรนะครับจังหวัดสมุทรสงครามก็เลยทำหนังสือถึงกรมวิทยาศาสตร์บริการให้เราพัฒนาระบบนี้ขึ้นมานะครับระบบนี้ตอนนี้มีอยู่สองระบบด้วยกัน นะครับที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นระบบจำลองนะครับเราจำลองมาให้ดูแล้วเดี๋ยวเราจะพาท่านไปดูที่สถานที่จริงตอนนี้เรามีอยู่สองระบบด้วยกันนะครับระบบแรกเป็นระบบนะบำบัดน้ำเสียจากการแปรรูปมะพร้าวขาวเรามีอยู่สามแบบนะครับมีอยู่สามแบบก็คือเป็นแบบที่ดัดแปลงจากร่องสวนธรรมชาติอันแรกนะครับอันที่สองเป็นแบบบ่อซีเมนต์อันที่สามเป็นแบบถังพลาสติกขึ้นอยู่กับผู้ประกอบการขนาดใหญ่ขนาดเล็กแตกต่างกันมีน้ำเสียที่แตกต่างกันนะครับทีนี้ระบบที่สองเมื่อกี้ระบบแรกผ่านไปแล้วระบบที่สองก็จะเป็นระบบบำบัดน้ำเสียจากการ ทำวุ้นมะพร้าวนะครับอันนี้ตอนนี้เรามีอยู่แบบเดียวนะครับก็คือเป็นแบบบ่อ พลาสติกนะครับโดยระบบที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเราเน้นเป็นระบบที่เดินระบบง่าย นะครับติดตั้งถูกราคาถูก ดูแลรักษาระบบง่ายแล้วก็ประสิทธิภาพการบำบัดสูงนะครับทุกวันนี้เรา ติดตั้งถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับผู้ประกอบการแปรรูปมะพร้าวขาวรายย่อยในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามและราชบุรีเนี่ยมากกว่าสิบแห่งนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงวุ้นมะพร้าวของคุณชยาพรกลิ่นหอมนะครับอยู่ที่ตำบลบางนางรี อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามครับ วุ้นมะพร้าวโรงนี้นะครับเป็นโรงที่ กรมวิทยาศาสตร์บริการได้ถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วก็ได้ทดลองติดตั้งระบบบำบัดน้ำเสียจากการแปรรูปมะพร้าว ให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเราได้เริ่มเดินระบบตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนี่เราลองมาฟังความเห็นของผู้ประกอบการบ้างนะครับว่าหลังจากการติดตั้งระบบบำบัดน้ำเสียไปแล้วเนี่ย มีผลประกอบการเป็นอย่างไรบ้างครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณณรงค์ครับลูกชายของคุณชยาพรกลิ่นหอม เจ้าของโรงงานวุ้นมะพร้าวนะครับในพื้นที่ของอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับตอนนี้ผมก็อยากจะสอบถามคุณณรงค์นิดหนึ่งนะครับว่า ก่อนที่กรมวิทยาศาสตร์บริการจะเข้ามาถ่ายทอดเทคโนโลยีระบบบำบัดน้ำเสียให้แล้วก็ติดตั้งระบบบำบัดน้ำเสียให้ทดลองใช้อยู่เนี่ย ก่อนนั้นน่ะที่จะมีระบบบำบัดน้ำเสียเนี่ยเรามีปัญหาอะไรบ้างแล้วก็หลังจากที่เราติดตั้งระบบบำบัดน้ำเสียไปแล้วเนี่ยปัญหานั้นน่ะหมดไปไหมแล้วมันได้รับการแก้ไขอย่างไรบ้างนะครับ
โรงงานวุ้นมะพร้าวของเราเป็นธุรกิจเล็กๆของครอบครัว มีกำลังการผลิตน้อย มีน้ำเสียในปริมาณน้อย ได้ทิ้งน้ำเสียลงในร่องสวนในพื้นที่ของตัวเอง ไม่คิดว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมตามมา แต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีเรื่องร้องเรียนน้ำเสีย มาทางองค์การบริหารตำบลบางนางลี่ และหน่วยงานราชการในจังหวัดสมุทรสงคราม ได้มีคำสั่งให้ดำเนินการติดตั้งระบบบำบัดน้ำเสีย หากไม่ดำเนินการจะถูกสั่งปิด และดำเนินการตามกฎหมาย ช่วงนั้นเราก็ไม่รู้จะทำอย่างไร เราเป็นสถานประกอบการเล็กๆ มีทุนน้อย ขาดเทคโนโลยีในการบำบัดน้ำเสีย แต่เป็นโชคที่ดีที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางกรมวิทยาศาสตร์บริการได้มีโครงการถ่ายทอดเทคโนโลยี ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการบำบัดน้ำเสียจากการทำวุ้นมะพร้าว หลังจากการอบรมและทดลองใช้งานระบบบำบัดน้ำเสีย พบว่าแก้ปัญหาเรื่องร้องเรียนได้ น้ำในร่องสวนไม่ดำ และไม่มีไขมันลอยให้เห็นอีก นอกจากนี้เรายังมั่นใจว่าหลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา ยอดการสั่งซื้อวุ้นมะพร้าวจากโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่จะมีมากขึ้น เนื่องจากกระบวนการผลิตของเราได้มีการจัดการน้ำเสียได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพครับ
อืม ครับฟังดูแล้วก็ได้ประโยชน์หลายอย่างเลยนะครับหนึ่งแก้ปัญหาได้เรื่องร้องเรียนก็ไม่มีแล้วเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรื่องแล้วก็เราน่าจะมีอนาคตในการอ่าที่จะโรงงานจะมีสั่งสั่งออเดอร์เรามาเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าเรามีการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณณรงค์มากนะครับเราก็จะเห็นว่าเนี่ยคือหนึ่งความสำเร็จของกรมวิทยาศาสตร์บริการในการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับผู้ประกอบการนะครับเพื่อแก้ปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับนอกจากโรงงานวุ้นมะพร้าวของคุณชยาพรแล้วเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเรายังมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับสถานประกอบการแปรรูปมะพร้าวอื่นๆเนี่ยจำนวน เก้า สถานประกอบการนะครับในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามแล้วก็จังหวัดราชบุรีนะครับแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเราก็ยังดำเนินการโครงการนี้ต่ออยู่นะครับขอบคุณมากครับครับเมื่อสักครู่เราก็ได้เห็นนวัตกรรมที่เราพร้อมถ่ายทอดแล้วก็กำลังถ่ายทอดอยู่แล้วนะครับทีนี้นอกจากนวัตกรรมที่เรากำลังถ่ายทอดอยู่หรือว่าพร้อมใช้แล้วเนี่ยเรายังมีนวัตกรรมที่เรากำลังพัฒนาขึ้นมานะครับอตอนนี้อยู่ในระดับห้องปฏิบัติการอย่างนวัตกรรมที่ผมกำลังนำท่านมาดูเนี่ยนะครับเป็นตัวที่ต่อยอดจากตัวนวัตกรรมการบำบัดน้ำเสียจากการแปรรูปมะพร้าวนะครับจะสังเกตว่าเดิมเนี่ยจะเห็นว่ามันมีหลายหลายบ่อใช่ไหมครับหลายบ่อถ้าเกิดว่าเขามีโหลดน้ำเสียที่มีน้ำเสียที่ปริมาณมากหรือมีความสกปรกสูงเนี่ยเราจะต้องใช้พื้นที่เยอะนะครับสำหรับผู้ประกอบการที่มีพื้นที่น้อยๆแล้วก็มีกำลังการผลิตมากๆเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมนะครับและระบบดังกล่าวนะที่กล่าวมาแล้วเนี่ยยังดักดักไขมันได้แต่กำจัดไขมันไม่ได้เราก็เลยมีความคิดที่ว่าเราจะทำให้ระบบมันเล็กลงโดยใช้เทคโนโลยีที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้บำบัดไขมันได้ด้วยนะครับก็เลยเป็นที่มาของงานวิจัยอันนี้อยู่นะครับอันนี้จะเป็นระบบบำบัดน้ำเสียจากการแปรรูปมะพร้าวเนี่ยแหละครับเราโดยใช้ไฮบริดระหว่างลูกผสมระหว่าง ตัวที่ใช้ไม่ใช้ออกซิเจนกับที่ใช้ออกซิเจนนะครับตอนนี้ระบบเรากำลังเพิ่งเริ่มทำอยู่นะครับเพิ่งออกแบบระบบตอนนี้ออกแบบระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกำลังเริ่มต่อระบบนะครับอันนี้จะเป็นถังที่ แบบไม่ใช้ออกซิเจนนะครับแล้วจากนั้นเราก็จะต่อต่อไปยังถังออกซิเจนถ้า ระบบนี้ มีประสิทธิภาพที่ดีเนี่ยต่อไปเราก็จะพัฒนาเป็นระบบต้นแบบระดับ เรียกว่าระดับต้นแบบที่เป็นระดับกึ่งอุตสาหกรรมแล้วก็นำไปถ่ายทอดเทคโนโลยีนำไปทดลองใช้ก่อนแล้วก็ไปถ่ายทอดเทคโนโลยีต่อไปนะครับก็จะมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นบำบัดไขมันได้แล้วก็ใช้พื้นที่น้อยลงแล้วก็รองรับน้ำเสียได้มากขึ้นครับ และนี่ก็เป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งที่ ภูมิใจนำเสนอเป็นนวัตกรรมสุดท้ายที่เรากำลังพัฒนาครับตอนนี้ยังอยู่ในระดับห้องปฏิบัติการอยู่ซึ่งเรากำลังจะพัฒนาต่อยอดเป็นระบบบำบัดต้นแบบต่อไปครับอันนี้คือระบบบำบัด กลิ่นจากโรงเรือนเลี้ยงไก่ครับที่เป็นโรงเรือนเลี้ยงไก่แบบปิดเราจะใช้อนุภาคนาโน ซิงค์ออกไซด์นะครับเราจะเคลือบบน Activated Carbon ตัวนี้คือตัวถ่านกัมมันหรือ Activated Carbon นะครับหลังจากเราเคลือบด้วยอนุภาคนาโนแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะครับเราจะเอาตัวนี้มากำจัดกลิ่นจากโรงเรือนเลี้ยงไก่นะครับอันนี้เป็นระบบบำบัดแบบ ห้องปฏิบัติการนะครับเราก็จะจำลองนะครับเราจะจำลองตัวกลิ่นตอนนี้เราใช้ตัวแอมโมเนียเป็นตัวเป็นตัวแบบแบบจำลองกลิ่นของโรงเรือนเลี้ยงไก่ที่เราสร้างขึ้นมาแล้วจากนั้นนะเราก็ใส่เข้าไปนะครับที่ตัว reactor ของเรานะครับตัว reactor ของเรานะครับใส่เข้าไปแล้วเราจะกระตุ้นด้วยแสง ยู วี นะครับกระตุ้นด้วยแสง ยู วี แล้วก็เนื่องจากตัวนี้ มันเป็นตัวที่เราต้องกระตุ้นด้วยความร้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะให้ความร้อนนะครับที่อุณหภูมิแตกต่างกันไปนะครับตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาแล้วบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องมีกระตุ้นด้วยแสง ยู วี แล้วก็อาจจะมีโอโซนด้วยงั้น condition สภาวะในการทดลองเนี่ยตอนนี้ยังไม่นิ่งนะครับเรากำลังทดสอบสภาวะที่เหมาะสมว่า ตรงจุดไหนที่เราเป็นสภาวะที่เหมาะสมและให้ประสิทธิภาพการบำบัดที่ดีที่สุดนะครับทั้งหมดที่พาท่านชมไปนะก็เป็นตัวอย่างนวัตกรรมที่พร้อมใช้นะครับแล้วก็นวัตกรรมที่กำลังพัฒนาของกลุ่มนวัตกรรมสีเขียวกองเคมีภัณฑ์และผลิตภัณฑ์อุปโภคกรมวิทยาศาสตร์บริการนะครับนอกจากนวัตกรรมดังกล่าวที่นำเสนอแล้วกลุ่มนวัตกรรมสีเขียวเนี่ยยังมีให้บริการวิจัยกับทางภาคเอกชนหรือกับชุมชนนะครับที่มีปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับก็มาปรึกษาเราได้นะครับนอกจากนี้เราก็ยังมีการพัฒนาวิจัยวิธีทดสอบที่เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานด้านคุณภาพที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจสีเขียวนะครับ หากท่านสนใจครับติดต่อมาได้ที่ผมโดยตรงครับอมรพลช่างสุพรรณที่กลุ่มนวัตกรรมสีเขียวของเรานะครับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ ครับขอบคุณมากครับ